สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ครับ ผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับหลวงปู่ทวดครับ วัดห้วยมงคลนะครับที่ ดีนอกดีในนะครับน่าใช้กันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ดีนอกดีในของผมก็คือนะครับมวลสารดีครับ มวลสารดีนะแล้วก็ พิธีเสกดีแล้วกันนะครับก็คือดีนอกดีในนะครับก็คือ ของท่านนะก็ศักดิ์สิทธิ์กันทุกรุ่นแหละครับแต่ดีนอกดีในก็คือจะมีวาระพิเศษนะครับ จะเน้นมวลสารเน้นพิธีหน่อยนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับจะเป็นนะครับหลวงพ่อทวดนะครับหลังสกนะครับ หลังสก นี่ครับ รุ่นนี้สร้างปี50นะครับ หลังสกนี่ จะมีสร้าง2ปีนะครับปี44ครับกับปี50นะครับ คาบเกี่ยวกับ ช่วงที่สร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับคาบเกี่ยว แล้วก็คือความพิเศษแรกนะครับความพิเศษก็คือไม่เกี่ยวกับดีนอกดีในนะความพิเศษนะ ความพิเศษก็คือนี่นะครับ ข้างหลังนี้แหละครับ ได้ใช้ปรมาภิไธยนะครับสกนะครับของ สมเด็จนะครับพระบรมราชินีนาถนะครับเหมือนที่ อยู่ใต้ฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ได้ใช้นะครับขออนุญาตท่านนะครับเอามาใช้ หลังหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์พระรอดอันนี้คือ เดี๋ยวผมจะแยกก่อนนะครับว่าปี44กับปี50ต่างกันยังไงนะครับ จะต่างกันตรงนี้นะครับนี่เป็นจุดสังเกตแรกนะครับคือพิมพ์แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นโค้ดนี่ครับกลมๆตรงนี้นะครับนี่ คือแยกอันนี้เป็นปี50ครับจะมีโค้ดปี44คือจะไม่มีนะครับ นี่นะครับ เสร็จปึ๊บ ก็จะมีวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับดีในยังไงนะครับแล้วก็ดีนอกยังไงแล้วก็ มีประสบการณ์ด้วยนะครับก็คือจะมาเล่าประสบการณ์ ที่เป็นข่าวด้วยนะครับ โอเคครับ ดีในนะครับก็คือนะครับ หลวงปู่ทวดองค์เนี้ยประกอบพิธีปลุกเสกนะครับที่อุโบสถวัดช้างให้นะครับ ก็คือเป็นต้นตำรับ ที่สร้างหลวงปู่ทวดนะครับที่ทำให้ คนรู้จักนะครับ นะ ของวัดช้างให้แล้วก็วัดพระแก้วครับเป็นวัด เหมือนจุดยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยเนาะ คือเสกทั้งวัดช้างให้แล้วก็วัดพระแก้วครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ แล้วก็ใช้กรรมวิธีการสร้างแบบโบราณทุกขั้นตอนนะครับ ว่านมงคล108และดินกากยายักษ์จากลำพญานะครับที่ใช้สร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่นแรกครับปี2497นะครับ แล้วก็ดอกไม้บูชาพระของสมเด็จพระนางเจ้านะครับพระบรมราชินีนาถนะครับ ผงกุวัดสามปื้มครับแล้วก็มวลสารจิตรดานะครับจากสมเด็จพระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชในยุคนั้นนะครับ และ ผงสมเด็จบางขุนพรหมครับ นะครับนี่คือมวลสารนะครับ มวลสารเสร็จนะครับ นี่ครับ มวลสารเสร็จ ก็จะมาพิธีปลุกเสกนะครับก็คืออันนี้มาดีนอกเนาะ ดีนอกก็คือนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นเนี้ย เสก3วาระนะครับเสก3วาระนะครับคือครั้งที่1นะครับ พิธีมังคลาภิเษกนะครับมวลสารนะครับที่วัดพระแก้วนะครับก็คือเสกตั้งแต่เป็นมวลสารนะครับที่วัดพระแก้วนะครับ เป็นวัดพระแก้วเสร็จแล้วก็ครั้งที่2ครับ เสร็จแล้วก็ไปพิธีพุทธาภิเษกที่อุโบสถวัดช้างให้นะครับต้นตำรับหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ครั้งที่3ก็กลับมาเสกที่ พิธีมหามังคลาภิเษกนะครับณอุโบสถวัดพระแก้วนะครับนี่ครับปลุกเสก3วาระนะครับ แล้วก็ คณาจารย์ที่ร่วมเสกนะครับก็คือ ท่านเจ้าพระคุณนะครับสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวนะครับวัดสะเกษนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์นะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับดับเทียนชัยนะครับและมีครับเกจินั่งปลุกเสกนะครับก็คือชื่อดังในยุคนั้นนะครับปี50นะครับ เช่นนะครับหลวงพ่อทองครับวัดสำเภาเชยนะครับปัตตานีนะครับ หลวงปู่ทิมครับวัดพระขาวครับ นะครับหลวงพ่อพูนนะครับวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงปู่แย้มครับวัดสามงามนะครับแล้วก็หลวงปู่เจือนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงพ่ออิฐจุฬามณีนะครับหลวงพ่อลำไยนะครับวัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลานะครับหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับวัดเมาสุขานะครับ แล้วก็เจ้าประคุณนะครับเย็นเจี้ยวนะครับเจ้าอาวาสวัดมังกรนะครับกมลกลาวาสนะครับหรือวัดเล่งในยื่นนะครับ แล้วก็หลวงพ่อทองวัดจักรวรรดินะครับแล้วก็เจ้าคุณธงชัยครับเนาะ วัดไตรมิตรนะครับ หลวงพ่อสง่านะครับวัดบ้านหม้อหลวงพ่อไพโรจน์วัดห้วยมงคลนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับ นี่แหละครับดีนอกดีในนะครับผม ขอบนะครับ ดีนอกดีในเสร็จอันนี้เราก็มาเรื่อง ประสบการณ์นะครับที่เป็นข่าวเมื่อประมาณ 5-6 เดือนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูประกอบด้วยนะครับ ก็คือมีดาบตำรวจนะครับเหมือนไปจับยาบ้านะครับไปจับยา แล้วรถจอดนะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบเขาจะวิ่งเข้าไปจับเขาก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรโดนยิงสวนมา3นัดครับ โดนยิงสวนมา3นัดเข้าหัว เข้าตัวมั้งแล้วก็เข้าขา ครับ ก็คือหัวไม่เข้านะครับหัวไม่เข้าตัวไม่เข้าครับก็คือจุดสำคัญไม่เข้าแต่ไปขานะเข้าแต่เข้าแค่ฝังครับแค่เข้าฝังคือเข้าไปฝังหน่อย ก็คือรอดมาได้นะครับเพราะนี่แหละครับหลวงปู่ทวดนะครับหลังสกนี่แหละครับ อันนี้คือประสบการณ์นะครับก็คือดีนอกดีในและมีประสบการณ์ด้วยนะครับ นี่ครับ น่าใช้นะครับน่าเก็บมา น่าใช้น่าเก็บอีกรุ่นนะครับ นี่ครับผม นี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับไว้รับชมพาด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม